รายการหนังสือเสียงต่อไปนี้ ขอเสนอธรรมนิยายอิงหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเรื่องผู้สละโลก จากบทประพันธ์ของอาจารย์วศิน อินทสระ ซึ่งจัดพิมพ์เป็นครั้งแรกโดยสำนักพิมพ์บรรณาคาร ต่อไปนี้เป็นคำนำผู้ประพันธ์ในการพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง เรื่องผู้สละโลกนี้ เป็นประวัติของพระสาวกบางท่านซึ่งได้สละความสุขอย่างโลกโลกมาแสวงหาความสุขทางธรรม และท่านก็ได้พบความสุขนั้นสมใจหมาย อันที่จริงท่านเหล่านี้มีพระสารีบุตรเป็นต้นพิจารณาตามประวัติแล้ว มีโอกาสเป็นอันมากในการที่จะเสวยความสุขทางโลกอย่างที่ชาวโลกมุ่งมองปักใจใฝ่ฝัน และแสวงหาอย่างชนิดที่เรียกว่าทุ่มชีวิตลงไปทั้งชีวิต แต่ท่านเหล่านั้นกลับสละทิ้งอย่างไม่ใยดี ไปมีชีวิตอยู่อย่างง่ายๆไม่มีความวุ่นวายกังวล บางท่านเป็นถึงพระราชาครองแคว้นเช่นพระมหากัปปินะ เมื่อได้ตัดสินพระทัยสละโลกมาอยู่ภายใต้ร่มธงแห่งธรรมแล้ว ทรงเปล่งอุทานอยู่เสมอๆว่าสุขจริงหนอสุขจริงหนอ ทางนี้เพราะความสุขทางธรรมสุขอันเกิดจากความสงัดจากกามสงัดจากอกุศลนั้นเป็นความสุขที่ประณีตชุ่มเย็นในดวงจิต เหนือความสุขทางโลกียารมณ์อันเจือด้วยความกระหายเร่าร้อนกระวนกระวายและทุกข์ รายละเอียดเกี่ยวกับข้อความทำนองนี้มีอยู่แล้วดาษดื่นในหนังสือเล่มนี้ ในศาสนานี้ ท่านผู้สละโลกเพื่อโลกเป็นพระองค์แรกก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมองเห็นว่าการหมกมุ่นอยู่ในโลกนั้นเป็นการยากที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ให้พ้นทุกข์ได้ เหมือนคนไข้รักษาคนไข้ด้วยกันจะทำได้สักเท่าใด แต่เมื่อจิตใจพ้นจากโลกแล้ว การหลั่งประโยชน์แก่โลกย่อมทำได้เต็มที่และมีผลยั่งยืนแก่โลกนั้น คำว่าโลกที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ไม่ได้หมายถึงโอกาสโลกแต่หมายถึงกามโลกคือรูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งสัมผัสอันยั่วยวนใจ เป็นบ่วงบาดคล้องใจสัตว์ให้จมอยู่หมกมุ่นพัวพันลุ่มหลงอยู่ในกามโลกนั้น บางทีพระพุทธองค์ทรงเรียกสิ่งนี้ว่าตะปูตรึงใจหรือเจโตขีละ นอกจากสิ่งเร้าภายนอกคือกามคุณห้าดังกล่าวแล้ว ยังมีแรงกระตุ้นภายในคือกิเลสเช่นความกำหนัด เพราะความดำริถึงหรือสังกัปปราคะ ความปักใจใฝ่ฝันใคร่ได้ใคร่มีชุ่มอยู่ในดวงจิต เหมือนเชื้อเพลิงอย่างดีชุ่มอยู่ด้วยน้ำมัน พอไฟคือสิ่งเร้าภายนอกมากระทบก็พลันลุกไหม้เผาทั้งน้ำมันและเชื้อเพลิงนั้น ด้วยเหตุนี้แหละ พระองค์ผู้ทรงสละโลกเป็นปฐมจึงตรัสว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจและรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสและความนึกคิดอันเจือด้วยกามนั้นเป็นของร้อน ร้อนเพราะเพลิงกิเลสมีราคะเป็นต้น และร้อนเพราะเพลิงทุกข์มีความเกิดเป็นอาทิ จากอาทิตตปริยายสูตร การได้รู้เรื่องเหล่านี้ไว้บ้างก็เป็นความดีเป็นคุณประโยชน์แก่ชีวิต เพราะเมื่อชีวิตประสบความเร่าร้อนขึ้นเมื่อใดจะได้รู้สึกตัว และมองเข้ามาในตนว่า บัดนี้เราถูกเพลิงกิเลสเผาเอาแล้ว แทนการโวยวายป้ายโทษให้แก่ผู้อื่นโดยส่วนเดียว มิได้แลเหลียวถึงกิเลสในใจตนบ้างเลย ถ้าไม่มีกิเลสต่างๆอันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงอยู่แล้ว อารมณ์ต่างๆภายนอกที่ได้ประสบ ซึ่งโดยปกติทำให้เร่าร้อนนั้นก็ไร้ความหมายไปเอง เหมือนเอาคบเพลิงแหย่ลงไปในแม่น้ำ ตราบใดที่ยังมีกามราคะ ตราบนั้นก็ยังต้องเกิดอีกในกามโลก อันเกลื่อนกล่นไปด้วยสุขเล็กน้อยและทุกข์อันหนักหน่วงยืดเยื้อยาวนาน ต้องชอกช้ำขมขื่นเมื่อจำต้องดื่มอารมณ์อันแสลงใจ มีภัยอันตรายอยู่รอบด้านซึ่งตนเองทำให้เกิดขึ้นบ้างคนอื่นทำให้เกิดขึ้นบ้าง ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทุกภัยเหล่านั้นทั้งหมดย่อมมีความเกิดเป็นมูลฐาน ความสุขอันใดที่โลกหยิบยื่นให้นอกจากจะเล็กน้อยแล้วยังเจืออยู่ด้วยทุกข์ มีทุกข์แอบแฝงซ่อนเร้นเข้ามา เหมือนเหยื่อที่พรานเบ็ดเกี่ยวเอาไว้เพื่อความพินาศวอดวายของปลา รูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งสัมผัสอันยั่วยวนใจนั่นแหละ พระพุทธองค์ตรัสเรียกว่าโลกามิตรเหยื่อของโลก ผู้ไม่กำหนดรู้โทษของเหยื่อเหล่านี้เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างตะกละตะกลาม ลุ่มหลงผูกพันย่อมถูกเบ็ดคือความทุกข์เกี่ยวเอาจนไม่อาจดิ้นให้หลุดเพื่ออิสรภาพของตนได้ ต่อแต่นั้นก็อย่างลงสู่ทุกข์หรือทุกโขตินนา มีทุกข์ดักอยู่เบื้องหน้าหรือทุกขปเรตา คร่ำครวญอยู่ว่าทำอย่างไรหนอเราจะพ้นทุกข์นี้ได้ ผู้สละโลกคือท่านผู้สละเหยื่อของโลกไม่ติดเหยื่อของโลก เป็นผู้อันโลกจะครอบงำย่ำยีมิได้ ย่อมเที่ยวไปในโลกได้อย่างเสรี เหมือนเนื้อที่ไม่ติดบ่วงของพรานไพร แม้บางคราวจะเกี่ยวข้องอยู่ด้วยบ่วงนอนทับกองบ่วงอยู่แต่บ่วงก็หาทำอันตรายแต่ประการใดไม่ ดังพระพุทธวจนะอันลึกซึ้งจับใจที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย เนื้อป่าที่ติดบ่วงแล้วนอนทับบ่วงอยู่ ย่อมถึงความเสื่อมความพินาศหนีไปไม่ได้ตามปรารถนา ถูกพรานเนื้อกระทำเอาได้ตามต้องการฉันใดสมณพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งที่ยังใฝ่ฝันลุ่มหลงติดพันเข้าไปเกี่ยวข้องกับกามคุณห้าโดยไม่เห็นโทษไม่มีปัญญาเครื่องสลัดตนออก สมณพราหมณ์พวกนั้นย่อมถึงความเสื่อมความพินาศ ถูกมารใจบาปกระทำเอาได้ตามต้องการฉันนั้น ส่วนสมณพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งไม่ใฝ่ฝันไม่ลุ่มหลงไม่ติดพัน เข้าไปเกี่ยวข้องกับกามคุณห้า โดยเห็นโทษมีปัญญาเครื่องสลัดตนออก สมณพราหมณ์พวกนั้นย่อมไม่ถึงความเสื่อมความพินาศ ไม่ถูกมารผู้ใจบาปกระทำเอาได้ตามต้องการ เหมือนเนื้อป่าที่ไม่ติดบ่วง แม้จะนอนทับกองบ่วงอยู่ก็ย่อมไม่ถึงความเสื่อมความพินาศ เมื่อพรานเดินเข้ามาก็หนีไปได้ตามปรารถนา ไม่ถูกพรานทำเอาได้ตามต้องการ จากปาสราสิสูตรพระไตรปิฎกเล่ม12หน้า328พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลกผูกพันอยู่ในความหลงตกอยู่ในความมืด มีน้อยคนที่จะเห็นแจ้งตามเป็นจริง เพราะฉะนั้นจึงมีคนน้อยที่ไปสวรรค์ เหมือนนกที่ติดข่ายของนายพรานแล้วน้อยตัวที่จะพ้นไปได้ โลกียมหาชนนั่นเองตกอยู่ในความมืดเป็นผู้บอดเพราะไม่มีปัญญาจักษุ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ใจบอด ไม่อาจมองเห็นสัจจะแห่งโลกได้ เขามีแต่ตาเนื้อสำหรับเห็นรูปต่างๆอันยั่วยวนให้หลงไหล หรือให้หลงรักหลงชังแล้วดิ่งลงไปในนรก คนไปสวรรค์เหมือนเขาโค ส่วนคนไปนรกเหมือนขนโค คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายไม่มีใครพ้นได้ ความตายของปุถุชนมีคติไม่แน่นอน บางชาติตกนรกบางชาติไปสวรรค์บางชาติเกิดในกำเนิดดิรัจฉาน บางชาติเป็นเปรตเป็นอสุรกายสุดแล้วแต่กรรมน่าหวาดเสียวน่ากลัว ความทุกข์ในกำเนิดดิรัจฉานเช่นสุนัขเป็นต้นช่างน่ากลัวเสียนี่กระไร แม้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็น่าหวาดเสียวอยู่นั่นเอง เพราะมนุษย์มีหลายประเภทหลายสภาพ บางคนพิกลพิการอดอยากเจ็บกายเจ็บใจอยู่ตลอดชีวิต แม้คนที่มั่งมีและมีอวัยวะสมบูรณ์ก็ยังถูกกิเลสเผาให้เร่าร้อนอยู่เป็นประจำ ความต้องการออกจากโลกเป็นโลกุตระชนนั้น เป็นทัศนะและเป็นอุดมคติของนักปราชญ์ ทางนี้เพราะได้มองเห็นด้วยปัญญาอันชอบว่า โลกนี้ไม่มีอะไรควรยึดมั่นถือมั่น สิ่งใดที่บุคคลเข้าไปยึดมั่นถือมั่น สิ่งนั้นก่อให้เกิดทุกข์เสียทุกครั้งไป ความสุขเล็กน้อยไม่พอกับความทุกข์ที่กระหน่ำอยู่ทุกเวลามิได้เว้น โลกมีความทรุดโทรมแวดล้อมอยู่ด้วยทุกข์รอบด้านมีปัญหามากพร่องอยู่เป็นนิจ มีความขัดข้องที่จะต้องแก้ไขอยู่เสมอ ข้าพเจ้าเชื่อว่า หนังสือเล่มนี้จะเป็นกัลยาณมิตรของท่านผู้ต้องการสละโลก แม้จะยังสละไม่ได้ก็ตาม และแม้ท่านผู้ยังต้องการอยู่ในโลกอย่างไม่เป็นทาสของโลกหรืออยู่อย่างมีทุกข์น้อยที่สุด หนังสือเล่มนี้ก็คงเป็นเพื่อนที่ดีของท่านได้อยู่นั่นเอง บุญกุศลใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าในการเขียนหนังสือเล่มนี้ ด้วยกำลังกายกำลังใจและกำลังศรัทธา ขอบุญกุศลนั้นพึงเป็นเพื่อนใจ อย่างลงเป็นอุปนิสัยบารมี คอยกระตุ้นเตือนชักนำให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีปกติเห็นโทษและเห็นภัยในโลก ไม่ติดโลกไม่ติดในภพ มีปัญญาในการสลัดตนออก มีจิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม ดำรงตนอยู่อย่างอิสระ ได้รับความสงบเย็นเต็มที่ในธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศดีแล้วด้วยเถิดวศิน อินทสระ 9 ธันวาคม 2520 ต่อไปนี้เป็นคำนำสำนักพิมพ์สร้างสรรค์บุ๊ก ผู้จัดพิมพ์เรื่องผู้สละโลกครั้งที่ 4 ผู้สละโลก เป็นเรื่องราวการสละโลกียสุขอันยิ่งใหญ่ของมหาบุรุษ ผู้มีใจอันเด็ดเดี่ยวหลายท่าน แม้เป็นการเสียสละที่แสนยากเพียงใดท่านก็สามารถข่มใจเอาชนะได้ เพื่อปฏิบัติภารกิจที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า คือการบำเพ็ญและการเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ในหนังสือเรื่องนี้ จะกล่าวถึงอัครสาวกบางท่านของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตรผู้เป็นที่สองรองจากพระบรมศาสดา เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ผู้ซึ่งสละความสุขอย่างทางโลกมาแสวงหาความสุขทางธรรม และเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งแม้จะนิพพานไปแล้ว แต่ชื่อเสียงกีตติคุณอันดีงามที่สร้างไว้ในปัจฉิมภพของท่านยังคงอยู่ และจะยังคงอยู่ต่อไปอีกนาน เท่าที่ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ยังคงดำรงอยู่ในโลก เรื่องราวของพระราหุลผู้เป็นพุทธชิโนรสพระองค์เดียวของพระบรมศาสดา และเป็นสามเณรรูปแรกในศาสนาพุทธ และผู้สละโลกอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ เราจะเต็มอิ่มในคำสอนของพวกท่าน แนวทางการดำเนินชีวิตอันงดงาม ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบและรู้สึกตื้นตันมิรู้คลาย หนังสือเล่มนี้จะเป็นกำลังใจให้ท่านผู้อ่านทั้งหลาย รู้สึกมีพลังในการกระทำความดี มีคุณธรรม ไม่ติดยึดกับวัตถุมากเกินไป จนลืมคุณค่าทางจิตใจ ท่ามกลางชีวิตสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยการยื้อแย่งแข่งขัน เอาเปรียบเบียดเบียน หากท่านผู้อ่านได้รับสาระประโยชน์ คติธรรมนำชีวิต แม้เพียงเล็กน้อยเพียงใดจากหนังสือเล่มนี้ ก็นับว่าเป็นที่พึงพอใจของสร้างสรรค์บุ๊กส์แล้ว โลกนี้สังคมนี้เร่าร้อนด้วยกิเลส ธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยดับความเร่าร้อนนี้ได้ ด้วยรักสร้างสรรค์บุ๊ก